สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ เป็นพลังงานรวมนะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานใบแรกใบหลักของคุณเป็น Three of Wands นะคะ ขึ้นสามไม้เนี่ย คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลนะคะ ชาวต่างชาติก็ได้ หรือคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ ก็จะมีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณนะคะ ใช่ คุณเชื่อในพรหมลิขิตนะคะ โชคชะตานำพาให้กับคนคนนี้และคุณได้มาเจอกันอะไรประมาณนี้ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ เอ่อ บางท่านบางคนคุยกันมานานแล้วนะ อ่า คุณรอคอยการได้พบได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ นะ เพราะว่าบางท่านบางคนเป็นรักออนไลน์นะคะ ยังไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็คุณรอ นั่นแหละ บางท่านรอมานานแล้ว บางท่านก็เพิ่ง เอ่อ เริ่มต้นที่จะคุยแล้วก็คบหากันนะ ผ่านเครื่องมือสื่อสารเนาะ ใจหนึ่งเหมือนคุณรู้สึกนะคะ สิบดาบ คุณกลัวความเจ็บปวด คุณกลัวที่จะผิดหวัง แล้วก็เสียใจกับความรักครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณยังมีความกังวลใจ คุณยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะ แต่จริงๆคุณรู้สึกว่าเขาใช่ ถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้เนาะ แต่อาจจะด้วยอุปสรรคนะคะ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ง่าย ก็เลยขึ้นเนี่ย แปดดาบขึ้นมา นกมองว่าตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย เจ็ดถ้วยก็อาจจะเป็นรักออนไลน์นะ ไม่ ยังไม่เคยเจอกัน คุณก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังนะคะ กลัวเสียใจแล้วก็ผิดหวังเหมือนกันเนาะรอการเดินทาง รอคอยที่จะได้พบได้เจอกันในตอนนี้นะ คุณอาจจะรอให้เขามาพบมาเจอกับคุณ หรือคุณรอคอยที่จะเดินทางไปเจอเขาก็ได้นะ ขอดูสิคะว่า เอ่อ คุณเจออะไรมาบ้างนะ ชาววันพุธ ความรักของคุณ สี่ถ้วย จริงๆนกรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยน่าจะมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ แต่ไม่ถูกใจ คุณยังไม่รู้สึกว่าใช่นะ คุณก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะ แต่คนที่เข้ามายังรู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับคุณนะ คุณมีช้อยมีตัวเลือกค่ะ แล้วก็ถ้าคนคนนี้นะคะ คนที่คุณกำลังรออยู่เนี่ย เป็นคนที่เคยห่างหายจากชีวิตคุณไป คุณก็รอให้เขากลับมาเนาะ หรือว่าตอนนี้กลับมาคุยกันแล้วแหละนะ กลับมาให้อภัย แล้วก็คุยกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะเคยห่างหายกันไป แล้วก็กลับมาคุยกันอีกก็ได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาววันพุธบ้างคะ หนึ่งถ้วย เขารักคุณนะ อืม เนี่ย ในถือคทานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ นกมองว่าเขารักคุณจริงใจกับคุณนะ หนึ่งถ้วยอ่ะ เขาไม่ได้มีอะไรที่แอบแฝงคิดไม่ดีกับคุณนะคะ แล้วก็อยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณค่ะ ปรารถนาคุณชอบคุณมากๆนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโต ไปได้อีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืม จัสติกเขาจริงใจแหละ นก นกต้องบอกว่าอย่างนี้เขาจริงจัง จริงใจ เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ คนคนนี้ อืม แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างคะ ห้าเหรียญ คุณรู้สึกเหนื่อยเหรอคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากหรือเปล่า เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารแอปพลิเคชันนะคะ จริงๆคุณก็พยายามนะ นกมองว่าคุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากๆเช่นกัน อืม เพื่อที่จะ เพื่อที่จะได้ลงเอยกันนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คือห้าเหรียญน่ะ นกมองเห็นถึงความรู้สึกที่คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่าย มันยาก มันมีอุปสรรคนะคะ มันเหนื่อย มันท้อ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะ คุณยังอยากที่จะไปต่อกับเขานะคะ อยากจะสร้างครอบครัวกับเขาเนาะ ข้อความจากเขาค่ะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ แปดเหรียญค่ะ เขาตั้งใจมากๆนะ กับความสัมพันธ์นี้อะ ตั้งใจมากๆ เขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีอุปสรรค มันจะยาก มันจะมีปัญหา จะมีเอ่อคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปก็ตามเนาะ มีชาวราศีพิจิกนะคะ คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจนะคะ หรือเป็นหมอเป็นแพทย์ก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเคยจบกับคุณไปแล้ว เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ แต่ถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณนะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ สองถ้วย เขารักคุณนะคะ คนคนนี้ เขารักเขามั่นคงกับคุณนะ ต่อให้คุณมีปัญหากันไปก็ตามนะ คุณมีประเด็นกันไป เงียบหายกันไป เขาจะกลับมาง้อคุณค่ะ เป็นไปได้สูงมากๆ เขายังรักคุณนะคะ เนาะ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็อยากบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะยากนะคะ มีอุปสรรคแค่ไหน เขาไม่ยอมแพ้แน่นอนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรบ้าง อ่า คุณจะได้รับชัยชนะ สิ่งที่คุณพยายาม คุณจะประสบความสำเร็จนะ เด็กดาบค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ The Tower คนที่มีประเด็นกันไปเนี่ย นกมองว่ายังส่องยังดูกันตลอด ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กันและกันอยู่ ยังมีความรักนะคะ ความมั่นคงให้กันอยู่ แล้วก็ยังรอคอยเวลาโอกาสจังหวะดีๆติดต่อกันมานะ เพื่อที่จะมาง้อกันอยู่ แต่ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ต้องกลัวนะคะ เนาะ นี่ อุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ ไม่สามารถที่จะขวางกั้นนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาได้ เขารักคุณนะ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ ขึ้นหกถ้วยเนี่ย เขารักเขาผูกพันกับคุณมากๆ แล้วเขา รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ก็มีโอกาสได้เจอกันนะ สำหรับคนที่ไม่เคยเจอกันเลย มีโอกาสได้เจอกัน มีเวลาดีๆร่วมกัน และคนที่ สานความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามีโอกาสได้ขอเป็นแฟนนะ บางท่านบางคนก็ ขอมั่นหมายแต่งงานนะ อืม แล้วแต่ระดับความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร ให้กับคุณบ้าง Two of Swords นะคะ Seven of Cups The Hermit ไพ่บอกว่าคุณต้องใจเย็นๆกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนมองไม่เห็นทาง อาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังจับต้องไม่ได้ ก็คือบางท่านบางคนยังไม่เคยเจอกัน ไพ่บอกให้คุณใจเย็นๆ เรียนรู้กันและกันไปก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณ แต่แน่นอนนะคะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เขารักคุณ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ อยู่ไกลกับคุณเนี่ย เขาต้องเดินทางมาพบมาเจอคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้ เขารักคุณค่ะ สองถ้วยนะ ไพ่บอกว่าเนี่ยขึ้นมาเดทนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าคนที่มีประเด็นกันไป เขาก็จะกลับมานะ จะกลับมามอบความรักให้กับคุณนะ คุณและเขาจะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ เขารักคุณแหละนะคะ แล้วก็คุณคู่ควรแก่ความรักที่ดี แล้วคนคนนี้เขาก็จะทำเพื่อคุณเช่นกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมาเนาะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ